โอ้โห นี่มาเดินชมสวนในมิวนะฮะ เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวปาจีเรียกว่าหรือว่ามิวพลัสนะครับผม ต้องออกเสียงให้มันกระแดะหน่อยนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวปาร์ตี้กับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เอที่สามนะครับเปิดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เซิร์ฟเวอร์สไตล์แนวจัดแจกหนักคลิปรีวิวประจำสัปดาห์มาแล้วครับทุกคนครับผมเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซิร์ฟนี้มีรายละเอียดของจัดแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองทุกคนครับเขาบอกว่ามีกิจกรรมแชร์รับเพชรด้วย พัน ล้านนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ add ไลน์ไปรับของได้เลยนะครับส่วนของจัดแจกฟรีครั้งแรกมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเข้าไปดูอันดับในเซิร์ฟนี้จังเลยว่ามีใครที่แต่งตัวแล้วก็รูปแบบเซิร์ฟเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยคนเมื่อกี้นะครับโอ้ดาบคู่เชียวนะสวยสุดเลยนะฮะอืมนี่คือเฮ้ยเดี๋ยวเซตเมื่อกี้สวยมากเลยครับอาวุธแฟชั่นนะฮะโอ้โหการแต่งตัวแต่ละคนนี่สวยหล่อกันเลยทีเดียวนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับทุกคนครับก็จะมีในส่วนของชุดแฟชั่นนะครับภูตอุปกรณ์สัตว์ขี่แล้วก็สัตว์ขี่นะครับรวมถึงมุกค่าประสบการณ์ไอเทมสำหรับเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับผมจำนวน ห้าร้อย ชิ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ที่แจกเข้ามาในระดับขั้นสิบนะครับซึ่งตัวนี้มีออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะออฟเขียว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Lucky Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพชรเด้งเย็นออนไลน์ในเซิร์ฟนี้อยากจะบอกว่า ห้าแสน เพชรครับคือเด้งเยอะมากเด้งโคตรเยอะเลยนี่ผมได้มาแป๊บเดียวน่าจะเท่าไหร่เนี่ยแปดแสนแล้วทุกคนครับโคตรเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตล้างของในคลังกันก่อนนะครับนี่ฮะของแจกเพิ่มเติมมีผลไม้นะครับยี่สิบลูกหนึ่งลูกห้าร้อย status มี Magic Crystal ความสำเร็จชื่อเสียงวิญญาณดาวนะครับแล้วก็มีเซตพูดเกี่ยวกับออฟเจาะธาตุแล้วก็มีส่วนของคุณสมบัติยอดเยี่ยมขึ้นมาเป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ Lucky Critical ครบเซตแจกมาสี่ตัวให้เราเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้จัดให้จัดเต็มเลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถคลิกใส่นะครับผมอุปกรณ์นะเหล่านี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกสัตว์ขี่เหรียญข้ามเกรดชุดแพรปีกแพรพร้อมด้วยอุปกรณ์แรกเริ่มต้นในขั้น สิบสาม แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์มิวปาร์ตี้นะครับก็จะมีของรับในคาอีกครับมันจะเป็นเหรียญข้าม quest เป็นปีกระดับ สิบสอง ที่เขาจัดแจกมาให้เราฟรีนั่นเองนะครับสไตล์เซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบแนวจัดแจกหนักนะครับผมนี่ทุกคนครับนี่เด้งเข้ามาในตัวแล้วฮะอันนี้เป็นไอเทมสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์หรือว่าไอเทมแลกเปลี่ยนเขาก็จัดแจกมาให้เราบางส่วนนะครับผมอันนี้เป็น Magic Crystal ที่แจกมาให้ฟรีนะครับแล้วก็จะเป็นสามผลึกวิญญาณไอเทมอัปเกรดพื้นฐานแล้วก็ปีกระดับ สิบสอง นะครับที่แจกมาให้เราฟรีนั่นเองทุกคนฮะอือ จัดจ้านในย่านนี้กันเลยทีเดียวในเซิร์ฟเวอร์สไตล์นี้นะฮะนี่ครับผมสัตว์ขี่ก็แจกมาให้เราด้วยครบเซตสี่ตัวออฟเขียว ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะครับนี่เราก็สามารถคลิกใส่นะครับครบเซตสี่ตัวได้เลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนี่เรียบร้อย สวยหล่อเท่พลังลบอัปเกรดขึ้นมาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านหนึ่งร้อยสี่สิบล้านแน่โอ้โหเกิดใหม่เนี่ยน่าจะได้ถึงคลาสหกหรือเปล่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะใช่แล้วครับผมเกิดใหม่เฮ้ยไม่ใช่ดิเกิดใหม่ได้ถึงเฮ้ยเดี๋ยวคลาสสิบคลาสสิบเอ็ดนะทุกคนเกิดใหม่ในเซิร์ฟเวอร์มิวปาร์ตี้นะครับได้ถึงคลาสสิบนี่คือของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์มิวปาร์ตี้นะครับทั้งเหรียญข้าม quest ทั้งอุปกรณ์รอยเท้านะฮะสัตว์ขี่ภูตครบเซตนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมแจก หนึ่งพัน ล้านแอดนะครับผมไลน์ได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยมิวปาร์ตี้เซิร์ฟที่สามเขาก็จัดให้นะครับผมนี่คือลูกเล่นของจัดแจกฟรีทั้งหมดอุปกรณ์สัตว์ขี่ก็ครบเซตเลยนะครับโดยยืนพลังลบเนี่ยน่าจะมากกว่าสองร้อยล้านซึ่งตอนนี้ผมได้มาสองร้อยล้านแล้วนะครับใครที่ปั้นตัวไปแบบจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าเซิร์ฟนี้สามารถตั้งตัวในการปั้นตัวละครได้ครั้งแรกนั่นเองนะครับก็นี่คืออุปกรณ์ทุกอาชีพส่วนกิจกรรมอย่างอื่นก็จะเป็น กิจกรรมในคานะครับส่วนกิจกรรมในคาเนี่ยจะมีรายละเอียดของเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเทศกาล login รายวันได้รับเป็นปีกแฟชั่นนะครับราชาสายเติมเงินนะครับได้รับเป็นพวกอุ้ยยันหนึ่งร้อยห้าสิบครับทุกคนฮะจะมีโอ้โห ออฟเขียวโคตรโหดเลยอ่ะยันตัวนี้แจกมาในราชาเติมเงินครับใครที่ติด top ราชาเติมก็จะได้รับยันโหดนี้ไปนะครับบวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบครับ พร้อมด้วยกล่องนะครับเมื่อกดใช้แล้วจะได้รับเป็น ไอเทมเลื่อนขั้นหรือเปล่าตัวนี้เขาบอกว่าหีบประจุป้ายมิวนะครับแล้วก็เป็นหีบเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับแล้วก็เป็นหีบเลื่อนขั้นอุปกรณ์เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นอันนี้เป็นป้ายมิวของแรกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นไข่หลากสีไอเทมแรกแล้วก็เป็นสัตว์ขี่มังกรนะครับส่วนออฟธาตุแถมขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เต็มด้วยนะครับแล้วก็แจกมาครบเซตด้วยนะในของสัตว์ขี่นะครับเฮ้ยราชาเติมเงินแบบโหดมากอะใครที่เติมเงินติด top ดิ ผมบอกเลยว่าของทูในเซิร์ฟเนี้ยโกงมากๆเลยนะครับคือเติมเงินยัดเข้าไปเนี่ยได้ของทูที่คุ้มค่ามากนะครับส่วนราชาสายฟรีนะครับก็จะได้รับเป็นชุดแฟชั่นนะครับปีกแฟชั่นของอัปเกรดตัวซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพชรนะครับแต้มเติมเงินสามารถนำมาแลกเป็นมุกคาบประสบการณ์นะครับผมแล้วก็เป็นกล่องต่างๆนะครับเป็นกล่องเลื่อนขั้นแล้วก็เป็นพวกพูดแล้วก็สัตว์ขี่นะครับแลกของทั่วไปนะครับไอเทมฟาร์มนะฮะสามารถแลกมุกคาบประสบการณ์แล้วก็แลกของอัปเกรดของแลกผลไม้นะครับได้ตามนี้เลยเติมเงินครั้งเดียวฮะได้รับเป็นของกับอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นหกสิบ off ห้าเปอร์เซ็นต์ Lucky Critical นะครับพร้อมด้วยตัวนี้เป็นกล่องนะครับเมื่อเปิดใช้งานจะได้รับเป็นเกราะนะครับ off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็บอกว่า เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยได้รับเป็นชุดอาวุธ ห้าสิบ ดังนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเซตทูในขั้นโหดเลยนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นเติมเงินทุกวันนะครับ ได้รับเป็นปีกแฟชั่นมากมายนะครับ พร้อมด้วยข้างล่างเนี่ยนะจะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนของล้ำค่าแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับ ได้รับเป็นปีกแฟชั่นนะครับ เป็นกล่องเป็นพวกไข่หลากสีแฟชั่นสัตว์ขี่เครื่องประดับเซตโหดออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ มองข้ามป้องกันเพิ่ม เอส พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้พร้อมด้วยพูดเลเวลขั้น ยี่สิบเอ็ด ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างโหดเลยบวกเจาะธาตุมา แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งตัวนี้เซตเติมสะสมโหดมาก ไม่ว่าจะเป็นราชาเติมเงินหรือว่าเซตเติมสะสมโคตรโหดมหาปลัยไส้เลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แล้วก็สะสมเติมเงินนะฮะ สะสมเติมเงินต่อวันครบ เจ็ด วันนะ ได้รับเป็นเกี่ยวกับพวกของแฟชั่น ซึ่งจำนวนที่ได้เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบเอ็ด ชิ้นแน่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอเทมแรกลูกค้า วี ไอ พี ซึ่งสามารถนำดาวตัวนี้มาแลกเป็นชุดได้ใน จำนวน สามร้อย นะครับ หรือว่าน่าจะตันนั่นแหละนะครับ ซึ่งชุดพวกนี้เป็นชุดอัปเกรดใหม่ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ดาวหนึ่งอันเอามาแลกชุดพวกนี้ได้ โอ้โห ดาวเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ในเติมนะ ไม่เติมสะสมก็เติมรายวันนะครับ อีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญคือโคมไฟนะครับ เป็นไอเทมสามารถนำมาแลกปีก Rare Legend ได้นะครับ ซึ่งปีกเนี่ยแลกได้ ตอนหนึ่งอันเนี่ยแลกได้ สามสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ก็ตันเลยแหละบวกสิบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกแลกแฟชั่นสัตว์ขี่โดยใช้เป็นดาวเหมือนกันนะครับ ไอ้ดาวตัวนี้อยากจะได้จังเลย <laughs> มันแลกของได้เยอะมากเลยทุกคน นี่ฮะ อาวุธแฟชั่นแลกเป็นชุดนะครับ อัปเกรดใหม่ล่าสุดก็มีให้เราเลือกแลกนะครับ นี่คือ choice ลูกเล่นใน MU Party นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับในการเพิ่มนะครับ option ให้ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ร่วมสนุก ต่อมาก็จะเป็น choice แลกฉายานะครับ สัตว์ขี่มีแยกเป็นสายฟรีแล้วก็สายเติมเงินด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นสายฟรีนะครับ แลกได้เลยโดยใช้เป็นตัวสัตว์ขี่มาเลื่อนขั้นหรือว่าในการแลกนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ขี่ชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แลกได้นะครับ สัตว์ขี่เทพทูนะครับ ตัวนี้ก็แลกได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นพูดสายฟรีนะครับ สามารถแลกเลื่อนขั้นได้ พูดพิเศษกับพูดเทพทูนั่นเอง choice ตัวนี้เขาจะมี สาม อย่างให้เราเลือกเล่นนะครับ ก็จะมีแบบว่าแบบธรรมดาสายฟรีแบบพิเศษ แล้วก็แบบเทพทูในระดับตำนานเลยนะครับ ยันป้องกันตัว ผมจะไม่ไล่ดู option มันนะฮะ เพราะว่า option แต่ละมันจะเหมือนกันกับ option ในส่วนของแจกฟรีนะครับ มันจะแจกเพิ่มเติมมาเป็นออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับออฟ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นยันเทพทูนะครับ เขาตีบวกให้ด้วยนะ จำแนกเป็นของหลายระดับขั้นนะครับ จะมียันป้องกันตัวอันแรก อ่า เป็นของแร่นะครับ ของเติมนะฮะ ก็จะมีแยกจำแนกกันนะครับ ต่อมาเป็น choice นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ MU Party เนี่ยเขาทำของแลกมาเยอะมากเลย อันนี้เป็น choice ปีกแฟชั่นครับทุกคน ปีกแฟชั่นก็จะมีแฟชั่นหนึ่งเป็นปีกโดยใช้เป็นของฟาร์มแรกนะครับ เป็นปีกแฟชั่นสองของฟาร์มแรกเหมือนกัน ปีกแฟชั่นที่สามของฟาร์มแรก ปีกแฟชั่นที่สี่ก็ใช้เป็นของฟาร์มแรกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกรอยเท้านะใช้เป็นของฟาร์มแรก นี่คือของฟาร์มสามารถ นำนะครับผมมาแลกได้ของเยอะมากมิวปาร์ตี้เขาจัดให้นั่นเองนะครับลูกเล่นหลากหลายนะฮะอันนี้เป็นแฟชั่นอาวุธครับแลกเป็นตัวแฟชั่นอาวุธอัปเกรดใหม่ล่าสุดได้โดยใช้เป็นของฟาร์มแลกเหมือนกัน ชุดแฟร์มือสองนะครับเดี๋ยว <laughs> เหมือนตลาดนัดเลยชุดแฟร์มือสองก็มีนะครับอันนี้แฟชั่น สัตว์ขี่สำหรับสายฟาร์มนะครับก็สามารถนำมาแลกได้นะครับฉายาเติมเงินก็เหมือนกันนะทุกคนครับใครที่เป็นสายฟาร์มเซิร์ฟเนี้ยเขา support ให้เราเนี่ยมีไอเทมไปแลกของได้เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเข้ามาตลาดตรงนี้กว้างมากแลกได้แทบทุกอย่างเลยฉายารอยเท้าปีกนะครับซึ่งฉายาเนี่ยเขาให้แลกเนี่ยประมาณเจ็ด choice นะครับกับเครื่องประดับเขาก็มีให้แลกสำหรับสายฟาร์มนะนะครับน่าจะประมาณนั้นนะกิจกรรมทั้งหมดในกิจกรรมคาขอสรุปเลยละกันทุกคนครับกิจกรรมในคาเนี่ยในเซิร์ฟมิวปาร์ตี้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ที่เน้นของฟาร์มมาแลกของได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นอาวุธนะครับชุดปีกแฟชั่นสัตว์ขี่รอยเท้าเครื่องประดับแล้วก็ฉายาจัดมาให้เราแลกเนี่ย น่าจะ สามสี่ choice เลยนะมากกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ รายการเลยในเซิร์ฟนี้โฟกัสเรื่องนี้เลยนะครับก็ส่วนไอเทม drop หรือว่าของ drop จาก monster เนื่องจากว่าเซิร์ฟเนี้ยเขามีของฟาร์มหรือว่าไอเทมเนี่ยสำหรับฟาร์มเนี่ยแลกเยอะมากนะบอสเนี่ยเขามีรอบ map เลยทุกคนครับเราสามารถมาฟาร์มร่วมสนุกกันได้นะฮะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชุบตีตีมาดิมาดิต่อยครับผมต่อยต่อยมาดิก็มาดิครับมาดิครับ นี่ต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาผมนี่นี่อัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุปคัตเข้าไปเนี่ยอัปคัตนะครับอะไรคืออุปคัตของ drop จาก monster มันก็ไม่ได้เวอร์เกินไปนะส่วนไอเทมที่สำหรับแลกนะครับมันก็เด้งเข้ามาในตัวเรานะครับนี่นี่ผมจะให้ดูมันคือไอเทมชิ้นไหนนะที่มัน drop เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแลกนะครับที่มัน drop เข้ามาเมื่อกี้นะผมขออนุญาตล้างคลังกันก่อนนะครับมันจะไปเอ้ยมีเพชรด้วยนะครับของ drop เป็นพวกนี้นะเยอะอยู่นะหนึ่งพันหรือเปล่าโอ้เยอะอยู่นะของแลกนะครับ เดี๋ยวผมลองตีใหม่ก่อนไอ้บอสพวกนี้เป็นบอสกิจกรรมหน้าเมืองให้เราฟาร์มร่วมสนุกนะนี่เด้งเข้ามาในตัวละเป็นของเลื่อนขั้นเป็นเพชรนะครับแล้วก็เป็นของแลกส่วนใหญ่ไอเทมที่ drop เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นพวกเพชรนะครับแล้วก็ของเลื่อนขั้นของแลกฟาร์มก็มี drop นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะครับน่าจะประมาณนี้สำหรับรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวปาร์ตี้เปิดใหม่ เอ ที่ สาม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ในช่วงเวลาเที่ยงตรงใครที่สนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยคลิปรีวิวเกมน่าจะประมาณนี้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ